กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่าคือเดิมเราเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้เป็นเมนูแกงหน่อไม้กินเที่ยงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นวันเสาร์สุดสัปดาห์เนาะพี่น้อง ก็คือวันพักผ่อนเนาะ กับข้าวกับน้ำก็สิเฮ็ดกินเองล่ะซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนมากก็ยามวันก็ง่ายก็คือบ่มีหยังกินก็ลอง เอ่อ นึกหาหน่อไม้นี่แหละเนาะพี่น้อง เป็นเมนูประจำบ้าน ตำบักหุ่งแหน่ แกงหน่อไม้จั่งซี้แหล้วพี่น้อง อาหารการกินก็สับเปลี่ยนกันไปแล้วแต่สิกินหยังแต่ละมื้อนึกบ่ออกก็ เออ พอนึกคิดได้ก็อยากกินแกงหน่อไม้ก็เลยเอาแกงหน่อไม้มาแกงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดบดเนาะพี่น้อง แล้วก็สิเห็ดก็สิวางอยู่ในจานนี่พี่น้อง หน้าตาสิประมาณนี้ หน่อไม้ก็สิได้ประมาณสองหน่อพี่น้อง ถ้ากินสองสามคนก็พอกินอยู่พี่น้อง ถ้ากินหลายหลายคนก็สักประมาณสี่หน่อก็สิพอโอเคอยู่ หน่อไม้น่าจะเป็นหน่อไม้กิมซุงเนาะพี่น้อง ไอ้เนาะ กิมซุงทนแล้งน่ะพี่น้อง ที่เขาเอามาปลูกส่งเสริมกันปลูกแต่ก่อนหน้านี้หลายหลายอยู่บ้านก็ปลูกไว้สองสามกอก็ออกหน่อดีอยู่ดอกพี่น้องช่วงหน้าฝน แต่เพิ่นสิออกตลอดเดะ หน่อไม้อันนี้มักออก ออก เขาเรียกว่าออกหน่อตลอดทั้งปีเนาะพี่น้อง ถ้ารดน้ำให้เพิ่นชุ่มตลอดเพิ่นก็สิออกตลอดทั้งปีหน่อไม้พวกนี้น่ะ เขาเรียกว่าคือเอามาต้มแค่น้ำเดียวมันก็จืดแล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็สิบ่ต้มหลายน้ำดอก ต้มสักประมาณน้ำหนึ่ง น้องสิมาทำการจักให้มันบางบางแหน่จักหน่อยพี่น้อง ต้มมันจั่งจืดเร็วเนาะพี่น้อง ภาษาบ้านเราก็จักหน่อไม้เนาะ แต่ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นแบบนี้ก็สิใช้เป็นมีดสองคมก็ได้พี่น้อง หรือไม่ก็ทุบเอา ถ้าหน่อเพิ่นน้อยก็ทุบทุบเอา แต่ว่าน้องก็สิพยายามจักเอาเพราะว่าแซ่บพี่น้อง มันสิหวานหวานตั่วพี่น้อง เวลาต้มแล้วมันสิอั่วรั่วอยู่ นี่หน้าตาเพิ่นสิประมาณนี้พี่น้อง จักเรียบร้อยแล้วก็เอาไปใส่ต้มเด้อพี่น้องเด้อ ต้มให้ เขาเรียกว่าต้มจนจืดพู้นล่ะ ก็ค่อยรินน้ำถิ้มแล้วค่อยเอามาแกง น้องก็สิทำการแกงในเตาเจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วสู้ชีวิตคือเก่าเนาะพี่น้อง เตาเจ้าของก็ได้ ส่วนมากน้องสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็คือใช้เตาถ่านนี่แหละพี่น้อง น้องก็คือบ่ว่าใช้เตาแก๊ส เพราะว่าเตาแก๊สมันก็คือว่าล่ะเฮ็ดกับข้าวแบบเร่งด่วนก็ทันใจอยู่ แต่ว่าช่วงมีเวลาว่างก็น้องก็สิเป็นเน้นไปทาง อ่า เฮ็ดใส่กับเตาถ่านบ้านเราเนาะพี่น้อง หลังจากที่ต้มไว้เรียบร้อยก็สิมาทำการเตรียมเครื่องให้เรียบเนาะพี่น้อง สิเป็นพวกฟักทอง พวกผักดอกบักอึจั่งซี้ก็มาเด็ดให้เรียบร้อยเด้อพี่น้อง น้ำใบยะนางเราสิยองเตรียมไว้ หน้าตาของเห็ดเราก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ตัดตีนเพิ่นออกแหน่เด้อจักหน่อยพี่น้อง ย้านมันแข็ง อันนี้ก็สิเป็นผักอีแยะพี่น้อง แถวบ้านก็สิฮ้องคือกันน่ะเนาะ ผักอีแยะแกงใส่หน่อไม้ก็สิหอมเนาะ แต่ว่าผู้บ่มักก็ถือว่าผิดกระบูนเด้อพี่น้อง บ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าน้องก็สิมีก็เลยเอามาแกงใส่ลองเบิ่ง แต่ว่าก็สิแยกล่ะ ผู้บ่มักเพิ่นก็สิบ่กิน แต่ว่าน้องอาจสิกินอยู่ น้องก็กินเบิดคุผักคือว่าล่ะ คือเฮ็ดเองก็สิกินเองก็สิพอสิรู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดเนาะ เฮ็ดเรียบร้อยเราก็สิทำการตั้งหม้อเด้อพี่น้อง เอาน้ำใบยะนางลงไปแล้วก็ละลาย ข้าวเบือเราให้เรียบร้อยก่อน ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวเอามาแช่แล้วก็โขลกๆให้มันละเอียดพี่น้อง แล้วก็ทำการใส่เฮ็ดเหมือนกับแป้งล่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มีก็ส่วนใหญ่สมัยก่อนก็โบร่ำโบราณเขาเจ้าก็สิใช้เป็นข้าวเหนียวแช่น้ำเนาะ แต่ถ้าคุมื้อนี้ก็คือเอาไวแหน่จักหน่อยก็สิใช้แป้งข้าวเหนียวมาละลายน้ำให้มันมีความข้นแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็อย่ามันข้นหลายเด้อ ให้มันข้นๆนิดหนึ่ง เพราะว่าน้ำมันสิพอเป็นตากิน เวลามันแกงเรียบร้อยมันสิอั่วรั่วอยู่พี่น้อง น้องก็สิทำการปรุงวัตถุดิบทุกอย่างลงไปพร้อมกันให้เบิดเลย แล้วก็ใส่เป็นน้ำปลาร้าเป็นหลักเด้อพี่น้อง น้องสิบ่ค่อยใส่น้ำปลา เพราะว่าน้ำปลาส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านเขาบ่ค่อยกินกันเนาะพี่น้อง ก็สิมีน้ำปลาร้าแล้วก็มีเกลือ แล้วก็มีผงปรุงรสแหน่จักหน่อย หรือว่าผงชูรสบ้านเราล่ะพี่น้อง คันบ่ใส่เลยก็บ่แซ่บคือว่าล่ะ ผู้บ่มักเพิ่นก็บ่ใส่ คันว่าผู้เพิ่นมักก็ เออ ก็ใส่ตาม อ่า สะดวกเนาะพี่น้อง แต่น้องก็ใส่สมมาสมควร คืออย่าบ่แม่นว่าใส่หลายคือว่าล่ะ คือห่อหนึ่งก็คือซื้อมาสิบบาทก็ได้ไปหลายเดือนอยู่คือกัน เพราะว่าบ่ค่อยกินอันนัวปานใดดอก เพราะว่าน้ำปลาร้าเราก็บ่รู้ว่าเราปรุงหยังแหน่ล่ะลงไปแล้วมันก็นัวแล้วล่ะเนาะพี่น้อง คันไปซื้อมาก็น้ำปลาร้าเพิ่นแฮ่งนัวล่ะพี่น้อง แซ่บ ตำใส่บักหุ่งอั่วรั่วอยู่พี่น้อง ผงชูรสบ่ต้องเนาะพี่น้อง ฝีมือล้วนๆ <laughs> คือว่าล่ะ การเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ผลการเฮ็ดออกมาแล้วก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้อง สดคำใหญ่ๆเนาะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนาะ โอ๊ย แซ่บพี่น้อง จั่งใดก็ได้มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คันว่างๆก็แวะมาเยี่ยมมาชมคลิปน้องก็มาเป็นกำลังใจ เฮ็ดจั่งใดบ่ อั่น ไปบ่ถูกก็มาถามกันได้เด้อพี่น้องเด้อ แวะกันเข้ามาถามทักทายกันได้ เม้นต์เข้ามาได้ในคอมเมนต์ อยากเม้นต์หยังก็เม้นต์ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจเป็น เขาเรียกว่าเป็นหมู่กันไปตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ